สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องของผมที่ยังไม่มีชื่อช่องนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่พัทยานะครับ วันนี้จะมาหา เพื่อนแต่ว่าเพิ่งถึงคอนโดเพื่อนนี่ครับ ให้ดูคอนโดเพื่อนกว้างๆอ่านี่คอนโดเพื่อน อันนี้เพิ่งถึงเลยครับออมๆ ตอนนี้เวลาประมาณ สี่ทุ่ม สี่สิบห้า ออกมาจากสมุทรปราการตั้งแต่ สามทุ่มสองทุ่มกว่าๆสามทุ่ม แล้วคือแบบ ขับรถ ปวดตูด เดี๋ยวตอนนี้เรารอเพื่อนลงมารับนะครับ นี่ที่ผมมา มอไซค์คู่ใจ กับกระเป๋าหนึ่งใบ เดี๋ยวนี้เรามาพัทยาทำไมเดี๋ยว ผมบอก เดี๋ยวเราขึ้นไปบนห้องเพื่อนก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่รอเพื่อนมารับแล้วนะครับขึ้นลิฟต์คนเดียวเพราะว่ามีพี่ใจดีเปิดประตูให้ เพื่อนอยู่ห้องสี่แปดหนึ่งสี่ศูนย์แปดอะไรสักอย่าง เอาเขาเปิดประตูที่ล่ะ
โอ้อีปอบมึงบ่แม่นประตูปะนอกเดี๋ยวเขาจะเปิดกันได้เลยอีสันดาน นี่ แม่นมันห้องเศร้าเด้อหนู อีปอบคอนโดเด้อ อีสันดาน อีบันนอก
มาถึงมันก็ด่าเลยนะจ๊ะ ทุกคน
บ่แม่นห้องเศร้าเด้อกูสิบอกให้คอนโดเด้อ
เรียบร้อย เรียบร้อย
อีบันนอก
และนี่คือโฉมหน้าของเพื่อนฉันเอง
อีปัญญาอ่อน คอนโดเด้อว่าแม่นอันห้องเศร้าเขาจะเปิดขึ้นมาเลยทำเอามันขึ้นมาได้ยังไงคีย์การ์ดเขาไม่ได้ล็อกหรอ
ไม่ล็อกแต่ว่ามีพี่คนนึงขึ้นมาก็ว่าพี่ครับขอไปด้วยนะครับว่าอย่างนี้
โอ้
ฟิลนี้
อีอืมเผาเอ้ย หลานแม่มาแล้ว
ใคร
อีอืมเผานี่ไง <laughs> อุ้ยอีบันนอกอีอัปปี อีปึก
ใส่โซฟาใหม่จะมาโซฟาใหม่ กะลี
โอเคโอเคนอนพักผ่อน
มึงคุยกับใครอ่ะ
คุยกับเมีย แค่นี้แหละ โอ้แต่อีอ้วนนี่แหละไม่ห้อง อีปอบ
โอ๊ยเป้มกูเหนื่อย
โอ้ยโซฟากูสีหักเลยอีฮาอ้วนซ้ำซ่างนี่
อีสันดาน เออ ขับรถตั้งหลายชั่วโมงเลยอีฮานี่
กูโทรหากับบรากูว่ามันโต๊ะตายละ
เอ้าขันรับนี่ก็ใต้นะคะขับรถค่ะ ขับรถเนาะ
อีข่วยเอ้ย
ขับรับนี่ก็ใต้นะคะ
เอาเธอเดี๋ยว
เป้มหิวข้าว
คุยกับเพื่อนก่อน
สิบสามบ่ สิบไหน
โอ้ยอีข่วยเอ้ยสิบหกโปรแม็ก
วิอีฮานี่ เป้ม เอาเป้ม
เอา
เอา เรื่องเรือล่อเล่นบ่ดิ
เอา
บ่ไปเรื่องล่อเล่นเด้อวันดีเอา
เออ มันเหลืองมากเลยซื้อตรงสี่หมื่นหาหมื่น
เดี๋ยวคนต้ามึงไหม บอคนต้ามึงไหม
โอ้ย อีข่วยนี่เอียงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอคนต้ามึงไหม ทุกคน กูอยากจะให้ดูขนตาเพื่อนกูจริงๆเลย
อีขี้ขา ปิดไล่เดี๋ยวนี้อีขี้ขาปิด
อิลี่
อียูทูบเบอร์ไงอีสันดาน กูโตมาเดี๋ยวนี้
เป้กูหิวข้าว
เพราะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงกูพร้อมหกสิบบาทมื้ออื่นกูเลี้ยงเบียร์ดอก
จัดไปเพื่อน
ห้องน้ำก็ได้ล้างโอ้ยคน
กระบอกต่างล่างเอ้ยเดี๋ยวพาทัวร์คอนโดเพื่อนดีกว่า อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่คอนโดเพื่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูคอนโดเพื่อนว่ามีอะไรบ้าง เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็น ห้องครัว ตู้เย็นครัวต่างๆ เพื่อนบอกว่ามีของกินเยอะมาก
อีตอแหลไม่มีหรอก
<laughs>
มาม่า อีสัตว์ มึงอย่ามารับไหว้ขายขี้หนากูใส่กูเอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวอีฮา
น้ำส้มเหรอ น้ำส้มเหรอ เป็นแล้วมึงทำอะไรกิน เออจานเขาก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นนางสาวไทยอยู่ด้วยล่ะ เออ ซิงค์ก็สะองสะอาดอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย เอ้าเอ้า ทำไมคือหูคนหูผู้ดีเถอะวะ อุ้ยน้ำก็เต็มตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย เอ้า
เอา
มึงจัดห้องก่อนที่กูมาใช่ไหม
โอ้ยห้องกูเป็นอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรแล้ว
อันนี้คือ เอ่อพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ที่เสียชีวิตไปแล้ว ก็คือ
ห้องน้ำไม่ต้องเปิดเข้าไปนะห้องน้ำรก
เออ ก็คือเพื่อนเนี่ยอยู่ อยู่บ้านเดียวกันอยู่บ้านตรงข้ามกัน แต่ว่ามาทำงานที่พัทยา
ซื้อคอนโดค่ะ
หล่อนก็จะกลายเป็นแบบว่าชะนีชะนีหน่อยๆหล่อนจะกลายเป็นแบบว่า แบบคนเก๋ๆอ่ะคนที่แบบมีเงินเยอะเพราะเงินเดือนได้ห้าหมื่นนะ หล่อนได้เงินเดือนประมาณห้าหมื่นกว่าหล่อนเลิศเด้ หล่อนซื้อคอนโดเป็นล้านอ่ะ อันนี้คือตรงนี้คือใจกลางพัทยานะทุกคน แล้วดูเราลองคิดดูว่าคอนโดจะเท่าไหร่เออก็ลองดู ใจกลางพัทยา
ไม่แพงหรอกอีดอก ล้านแปด
ล้านแปดเห็นไหมล่ะล้านแปด อีหาราก โอ้ย เลิศดิอ้าวทำไมมีเออไม่เป็นไรกูมีกันแดดอยู่พรุ่งนี้ เราต้องไปเล่นน้ำกัน
เออหน้ากูเป็นสิวมากอุ้ยอีดอกซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ
อ้าว
ไฮโซเนาะ
Oppo กูไม่อยากใช้ iPhone อ่ะ ไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่ามันมันร้อนเร็วอ่ะมันร้อนอ่ะ
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ใช้ไฮโซเหมือนก๊อฟหรอกแค่สิบหก Pro Max เอง
ก็ก็อันนี้เพื่อนซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วเพื่อนบอกว่าไม่ได้ใช้ไฮโซนะจ๊ะทุกคนนี่คือสิบหก Pro Max นี่นะจ๊ะ แต่ว่าเครื่องร้อนเร็วมากมึงไปจับดูร้อนแล้วอ่ะอุ้ยไฟไหม้หรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยอีตอเหลอีดอก
อุ้ยไฟไหม้เครื่องหรือเปล่าเนี่ย ไปไหนอ่ะ
เอาไปกินข้าวตัวอีฮา
กูปวดเยี่ยว
เอาก็เศร้าอะไรเดี๋ยวแรกกับไปเงียวกับไปกินคีย์การ์ดอยู่ไหนวะ
โอเคไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วจะไปกินข้าวนะทุกคนเจอกันที่ร้านข้าวบ๊ายบาย
ก็อยาก
อุ้ยเฟรมคอนโดสวยมาก
วันนั้นเมา เอาเงินให้ทิปรปภ
ต่อไหน
โอ๊ย
<laughs> ให้ทิปเราพอเท่าไหร่
ห้าร้อย
<laughs> วันนั้นให้ทิปเราพอห้าร้อย
ไม่มี ไม่มีเงินแดกข้าวอีสัตว์ หน้าใหญ่มันไม่มีเงินแดกข้าว
บอกเขาว่าไลฟ์สดจ้ะไลฟ์สด ทางช่องนะจ๊ะ คลิปนี้จะไม่มีการแอปแบนแอปอะไรทั้งนั้นเพราะว่าอยู่กับเพื่อนสาวเราจะเป็นตัวของตัวเองให้ให้เลิศที่สุด เป็นกระเทยจะเป็นอะไรก็สร้างกูเนาะใช่ไหม
โอ๊ย อีผี เป็นคนชลบุรีแล้วนะคะพัทยาเพราะว่า ซื้อคอนโดก็ต้องย้ายมามาเป็นเจ้าบ้าน
เพราะว่าชื่อมันก็ต้องอยู่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ก็เลือกตั้งที่นี่มีสิทธิ์ที่นี่
ใช่เหรอมึงเรียกที่นี่เลยเหรอ
ใช่เอาก็ก็ย้ายทะเบียนบ้านเป็นเจ้าบ้านอีดอกทองช่างเย็น
เอ้า เอ้ากูเพิ่งรู้เนี่ยว่ามึง <laughs> ก็คือย้ายชื่อมันที่นี่ก็ต้องเออ
เออ ก็เป็นเจ้าบ้านไงคะอีดอก
ก็เป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่ง
ก็ใช่
เลยเหรอ จบ
โอ้
จบ
อ้ายใครเป็นอะไรคะ
เหรอ เออ
รถส้นกันนะลูก น่ากลัวจังนี่แหละถึงไม่อยากออกจากคอนโดน่ากลัว อยู่คอนโดก็มีรปภ safety มีการ์ดไง เออ
อยู่คอนโด safety หลอดมามีคีย์การ์ดหลอดมา
โอ้โหมีรปภมีแม่บ้านมีเช็ค ความแฟนค่ะเลิศมากดอก
<laughs> ไปด่าเขาทำไม
หนาวบ่อยู่
ว้าย อีห่ารากเอ้ยคางก็มีอยู่สองนิ้วเนี่ยมันก็ขี่แรงแรงเนาะ อีเวน อ๋อนี่โกเด้งร้านนี้ที่เราจะมากิน
โอ้ยว่าแม่นบ่แม่น คน ลงแบบ
คนเต็มเนาะ <laughs> ก็เลยว่าคนเต็มกูจะไม่ลงจากมอเตอร์ไซค์ เต็มจริงๆครับทุกคน เต็มจริงๆอ่ะทุกคน ต้องไปยังไงอ่ะ มันมีทางไปด้วยเหรอ
หมี่ขาวเนื้อเปื่อยน้ำตกพิเศษ
ขาวเนื้อตุ๋น อ่า น้ำตกพิเศษ
จ้ะจ้ะ
เล็กพิเศษ
เล็กพิเศษเอาเป็นอะไรคะ
เอาเนื้อค่ะ
เนื้อตุ๋นเนาะ
จ้ะ น้ำตก
สักครู่นะคะ
อ่า
อันนี้อันนี้เล็ก
อุ้ย อ๋อทุกคน งงป่ะ มีชั้น มีชั้นใต้ดิน ทุกคนมีชั้นใต้ดินแล้วทุกคน มีชั้นใต้ดินมีห้องน้ำเอ้า กูงงเลยนี่ เลิศนะ เลิศอ่ะ
กินถั่วงอกด้วยเหรอ
กิน
ฮะ
กิน
ร้านนี้เขาผัดเหมือนเลย
ใช่เหรอ
เอออร่อยไหมเป็นยังไง
เดี๋ยวให้มันกินเขาไม่กินหรอก ไม่ชอบน้ำที่จังห้องแรมนี่
อันนี้อะไรนี่
กล้องเฮสเซนบัตเป็นของคุณชัวร์ครับ นี่ก็คืออาร์ตทองครับ ดอกคอนตาทำไม
ฮะ
ดอกคอนตาเห็นไหม
ต่อขนตาเล่นสงกรานต์ที่เก๋นี่แหละ ต่อถาวรด้วย
บูเมีย
อ้าวก็ติดกาวก่อนไงแต่ว่ากาวมันเป็นกาวถาวร มึงลองโลบของคนตาลวงลวงของเบิร์ดนะคะ
เหรอ
เออเจ็บก็เจ็บอีดอก
อะไรนะมาลองหลับตาดิ ทำไมแพรมันแค่นั้นนะแพรมันไม่ยาวมาถึงนี่แพรมัน ได้แค่นี้วะหรือคนตามึงมีแค่นั้น
ก็ กูต่อแค่นี้มันต่อต่อนี้แหละมันโป๊ะ
หวยอะ
เขามีเครื่องปรุงให้อีดอกสำหรับคนอยากใส่เครื่องปรุงมาม่า หนุนเยอะแยะขอพี่เขาเขามาให้อีก
เปิดมาก ฉันไม่เคยเจอร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไหนที่มีที่มีเครื่องปรุงให้
โอ้ยพัทยาเยอะแยะสำหรับลูกค้าที่เขาไม่นี่พวกที่เขาไม่ใส่เขาก็
กูชอบนะเวลากินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรเงี้ยใส่เงี้ย
มันแสบ
เอ้ามันแซ่บดิเป้ม เอ่อมะโหระไม่ซ่อนอะไรไหม
อีที่หมู
ไม่มีเบอร์อยู่บ่วะ ก็มีอะไร
มีค่ะ
ขอบคุณครับ ผู้ถือปืนยางมาได้แล้ว
แล้วแต่ เอามาสอนเนี่ย เดี๋ยวผมไม่กินก็
นี่น่ากินมาก ขอร้อง จบ น่ากินมาก
คุณอย่าไปหาถ่ายรูปคนมั่วเด้อ
เออ
เขามีพรบ
กูรู้อยู่ดอกชามึง
พัทยาก็เกิดมา
มันจะ มันจะผ่านทางกลับบ้านกูแล้วนะเปรม นี่ฮาระ
อีดอก
มอเตอร์เวย์เฮ้ยมอเตอร์เวย์เนี่ยมันขึ้นอีหยังมาได้วะ
ก็กรุงเทพสมุทรภูมิไง
หรอ
โอ้
พัทยาเหนือพัทยาเหนือทุกคน
ก็นี่นะพัทยาเหนือ กูพัก
เรากำลังจะไปพัทยาเหนือปะ
กูพักอยู่พัทยาใต้
อ๋อเพิ่งพักอยู่พัทยาใต้
คอนโดอยู่พัทยาใต้ ก็ไม่เชิงพัทยาใต้หรอกก็เป็นก้ำกึ่ง เออ
กึ่งเหนือใต้ไปอีก เบียมใส่มีบาเก้ปะ
บางเกงพัทยาใต้
อ๋ออันนี้พัทยาเหนือปะ
พัทยาเหนือก็มี ตลาด
พัทยาเหนือมีอะไร
บางเกง
มีแต่ฝรั่งปะ
ไอ้เนี่ยหาดเป็นแตก
มันเหมือนกันสัตว์
อยู่ทางเกตถ่ายเยอะมาก
แล้ว แล้วมอไซค์ต่อแถวอะไรขนาดนั้นนะ
เอ้ามึงอย่าไปถ่ายเขานะอีห่า
กูเห็นแล้วอีกอ่ะ
มึงด่ามึงนะ เขาเหมามึงเลยนะอีดอก มึงดูไปเรื่องจริงมึงถือโทรศัพท์ไว้ดีๆนะอีดอก
แล้วคนอะไรเยอะขนาดนั้นนะ
เขามาเข้าห้องน้ำ
ทุกคนคนเต็มปั๊มเลยอ่ะ กูรออยู่นี่นะ
ใช่แถวๆเนี่ย โอ้ยเราขายอยู่นี่ฮะว่าบาปเล่า
ขายอยู่ขายอยู่
นี่แน่
แล้วปิ้งไก่อยู่ตรงหน้านี่เลยเหรอ
ใช่
เออ
ตายมัน
มันพากูขับรถมาตั้งไกลประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อมากินปิ้งไก่ ปิ้งไก่อะไรอ่ะ ไหนขอดูหน่อย ไม่ร้านเราน่ะ
ใช่เยส ร้านเยส
อ่ะ
เอาตามไก่ยีบอก
มีข้าวเหนียวด้วยเหรอ
นี่เหรอเนาะ
เอาตามไก่
เนี่ยตอนนี้ให้กินแต่ตูดแล้วล่ะเนื้อไก่ต้องรอสิบนาทีครับ ข้าวสาม
เฮ้ยไก่มันพริกไทยเหรอ
ตูดครับเนี่ย
เออตูด
เพราะเนื้อเข้าไปหมดแล้ว
ตูดมันอร่อยเอาตูดมันนั่นแหละ เอาตูดมันนั่นแหละยี่สิเหลืองมากนะเขากิน
จ้าจ้า เอากลืนน้ำแน่กลืน
หกสิบครับผม
นี่เดียว
กลืนสอง
เออคนละสองข้าวเหนียวสองห่อ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสอง
มึงจะกินอีกกี่บอก
กูกูก็กินห่อหนึ่งมึงกินห่อหนึ่งเดี๋ยว
จักบาทได้
แปดสิบจ้า
ครับ หาเงินให้ก่อนเด้อ พ่อค้าเอ้ย
ว่าไปเล่นน้ำใส่มา
บ่เล่น มือจะสิเล่น
เล่นน้ำอีหยังมืออื่นนี่มาจากสมุทรปราการผมได้นี่มาเล่นน้ำพัทยานี่แหม
ก็ แปดสิบั
คร บ
ตอนยี่สิบบาท
ปีนไก่ร้านนี้แซ่บเพิ่นว่า
ขอบคุณครับ
ถ้ากูขี่รถเครื่องชั่วโมง มาซื้อปิ้งไก่ กูงืด งืดหลาย
เอากันนี้ บาเกนะจอ
โทรศัพท์เปียกอะกูไม่ว่าแต่ปิ้งไก่กูอะเปียกไม่ได้นี่ปิ้งไก่ห้ามเปียก เอ้เอ้อ้าวน้องไป แม่มันก็งานเปียกปะเนี่ยเอาตายแล้ว งานเปียก
บาเก นี่ไงบาเก กูบอกเลย
จบ
บาร์ ไฮโซกูบอก
ไม่ใช่ถอดเสื้ออีเปม
อืม
หาราก
อ๋อก็บาเกไงอีดอก ก็เพื่อนอยากมาไม่ใช่เหรอ
ปีกก็ปีก ฉีดหน้าพอปีกไก่กูอีกแล้ว เปลี่ยนมือถือก่อน
โอ้ยเสียงหีแตกแตกกูเบิด อีกล้วยนี่กับปากกานี่กับสีแมงแนวใด เด้อปานใดก็ยังไม่เห็นอยู่
ทุกคนตอนนี้เที่ยงคืน
เมาแย่บอก
เที่ยงคืนมันก็ยังจะฉีด
เห็นว่าบ่อาบน้ำก็เลยอาบ
พัทยาเป็นเมืองแห่งการไม่หลับไหล โอ๊ย ปีกไก่กูจืดหมดละมั้งโดนหนักไป
อีหลีบอก
โอ้ย บ่เข้าดอก
ห่า โอ้ยดีดีนี้อีห่าลวกหน้าลวกหลังกูอยู่
ปีกไก่ลวกหลัง
มันเป็นโหดโหดอะไรเนี่ยถ้าจะทาอยู่หันอีปอบ โทรศัพท์กูเนี่ยมันเปียกน้ำ
อยู่นี่ถ้าถามมึงอยู่ในกระเป๋า ทำไมน้องวินน่ารักจัง
ลากแบบ
เปรมทำไมเปรมทำไมอ่ะตึกมันจะจังวะเปรมที่มึงขี่เพิ่งมึงพากูเข้ามาเนี่ยมันโรงแรมตอนตึกอะไรทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวคอนโดมีดอก
เออมีแต่คอนโดเลยนะเนี่ย
มินิมาร์ทที่กัญชาไง
สถานที่ไฮโซป่ะ
มินิมาร์ทกัญชา ก็ออกซอยวัดแจ้งแล้วก็ออกซอยพัทยากลางไงคะกระเทย โอ้ยกูดอกยังโอ้ยกูเขาก็อย่างน้อยใหญ่
<laughs> เยี่ยมมาก
มอง
เฮ้ยนี่สวยอ่ะ
มองเก้าพกพักตัวนี้ตอนที่กูจะไปอยู่ห่ะ
ไหน
นี่ในตึกนี่
ใช่เหรอ
เออ เดือนละห้าพัน นี่
สวยอ่ะอันเนี้ย
ราคาไฟกูว่าสันแดกกูว่าสัน
กระใหญ่ปะ
เออ
แค่
ค่าไฟแพงกว่าค่าหอ
<laughs> ไม่เคยมา
มึงจะมาเคยมาอย่างซอยนี่กูเคยพลาดมาอีฮา
เหรอ ฝรั่งฝรั่งฝรั่งเต็มเลย
ซอยโลก
ซอยโลกีบ่
โอ้
มีเกย์บ่
แต่ยังเนี่ยพาเกเนี่ยอีฮา
บอแบบเกย์แบบอื่นๆเลย
อ๋อแต่นี่ก็เปิดเลยแอปส่งเนี่ย
แอปพึ่งบ่
เพื่ออีกงานจากฟังสมอมันเข่าสวย
หนทางหนทางเปียกอีกแล้วกูไม่ได้กูจะได้เปียกอีกประมาณนี้
มันก็เปรียบทุกหม่องละอีฮามึงปวงบอก
แม่งเอ้ย เอาละรถติดบ้านพญาติปะนี้
ว่าจะบอกเลยพัทยาเลย
แม่งเอ้ย
นี่ซุมือบ่ต้องห่วงว่าเทศกาล เมืองไม่เมืองกลางคืนกลางกลางคืนเหมือนกลางวัน
บ่มันยังเมืองกลางวันเด้
กลางวันเหมือนกลางคืน
กลางวันเหมือนกลางคืนบ่คนนอนบ่
เออ วิทยาศาสตร์กูได้
จะขาดอ้ายพลาอ้ายหนาวแล้ว
บัด นี่ละเซ็นนี่ละมึงเหมือนอื่นดิพักได้ละ
เหรอ อันไหนอันไหน walk street street walk อะไรอยู่ตรงไหน
ปวดข้างใน walking street
walking street บ่ อยู่ข้างในบ่อยู่ข้างหลังบ่
ปวดเอ็นไหมล่ะนี่ที่ดิ่งปวดเอ็นเข้าไปข้างในรถเต็มมาก
อยู่ฝั่งนู้น หาดจอมเทียนพัทยา กูบอกอยู่แต่ยังห้าที่ไหน กูบ้าบ้าบ้า
ว่าแล้ว กูต้องมาออกซอยดำแดงกูว่ากูเข้าซอยผิดอ่ะเนี่ยพูดแก๊ปร้านนี้เลิศ แล้ว ผู้ชายเลย เขาไปเที่ยวคอนเสิร์ตเนี่ยหนูนี่ก็เล่นเนี่ยเดียวนี้
อีเปมตำรวจ
อ่าตำรวจก็ตามตำรวจตำรวจเป็นผัวมึงตัว
ตำรวจ โอ้ยช่วยด้วยอะไร
ไม่ยังไอ้
โหเปมโอ้โหโอ้โหเปมโอ้โห
ร้านคนหลังของ เมื่อวานอ่ะวันไหลซอยเดินอ่ะอีห่านั้นใส่เสื้อชั้นในกับกางเกงในเต้นเลยค่ะ
เหรอ
ยืนหนึ่งค่ะ
เอา
โมเหมือน
โอ้โห อ้ายเอ้ยมาเที่ยงคืนแล้วอ้ายเข้าสีเถาะ
เขาเล่นถึงตีสี่ค่ะตีสี่สิบห้าเลยค่ะ อย่างงค่ะกระเทยค่ะ อะไรจากบาทเนาะอะไรสิบบาทต่อเลยจะไหน วันนั้นมาแดก มาแดกมามาเมาอยู่ตรงนี้แหละนี่
ร้านเหล้าเหรอ
ร้านอาหาร
อ๋อร้านละ
เจ็ดประจันบาน อร่อยมาก เนี่ย
นี่ข้าวต้มเจียวมันจันบาท
นี่คืออะไรฟู้ดแลนด์เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง สำหรับคนมีเงินเข้ากระจอกอย่างเราไม่ได้เข้าหรอกดอกแดง
เหรอ กลับมาห้องแล้ว ทุกคน เหนื่อยมาก เมื่อกี้ไปซื้อปิ้งไก่ ว่าจะไม่เปียก ก็ได้เปียกเท่าไปยันนั่นสาดน้ำใส่ดังจวกปะหนึ่ง สาดใส่ปิ้งไก่กูเต็มไปเบิด หามันเอ้ย ภาคแดก เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อย เมื่อกี้ตอนอยู่ข้างล่างยังไม่ได้บอกนะครับว่ามา อ่าพัทยาทำไมวันนี้นะครับ เพราะว่า <coughs> มัวแต่ยุ่งๆอยู่รอเพื่อนมารับนะครับ ที่มาพัทยาก็เพราะว่า เราจะมาเล่น สงกรานต์ไหลปีใหม่ ไทยกันที่นี่นะจ๊ะ ปีนี้โห ก็คือเป็นปีที่เลือดอยู่นะ คิดว่า ไม่เคยมาเลยอะ พัทยาสงกรานต์วันไหล มีแต่นอนอยู่ห้อง ปีนี้ได้มาก็ถือว่า เป็นอันดี อ่ะแล้วติดตามชมพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับบ๊ายบาย
바보야 오늘은 안 된다고 말하지마. 어느 만큼은 내게 또 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지마. 看着我，眼神不要再闪动，心动却有点疑惑，究竟爱要怎么做才能把你的心给解锁？思念已不起后果，我只能暗中摸索。别走进爱情避难所，装进我心窝。Baby you，让爱太朦胧，隔着心跳又想触碰到你心里的面孔。Baby you，让爱太冲动，快主动太翻涌，怎么你不懂？Baby you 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 yeah you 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 yeah.